อ๋อเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมมันไม่คุ้นเลยวะ อันนี้ปกติเราจะลงมานี่ จะลงมานี่แล้วเราก็ไปนู่นเลย เราไม่เคยย้อนกลับมานี่หว่าเอ๊ะ มันไม่ เออตรงนี้น่าจะยังไม่เคยมาว่ะ เฮ้ยดูเหมือนจะเจอบอสจริงๆ เอ๋งเอ๋งเอ๋ง เอ้าจังหวะไม่ดีเลยแม่งกระโดดเหมือนกันกระโดดเหมือนกัน โอ้ยจะเจอกบถีบ เจอกบแล้วต้องกระโดดเหมือนกัน โอ้ยจะกินจะกิน อุ้ย จริงควรจะต้องมาตั้งนานก่อนหน้านี้แล้วแหละ